นี่ก็อีกดอกนึง
เพื่อนๆคะวันนี้นะคะอ้อก็จะพาเพื่อนๆมาดูดอก ดอกเป็นดอกของไม้ประดับที่ชื่อว่าต้นหมากผู้หมากเมีย
ยายห้ามดึงนะยายเดี๋ยวของหนูหลุด กลัวรากมันกำลังเดินเยอะไง
แต่หมากผู้หมากเมียที่เพื่อนๆเห็นดอกอยู่นี้นะคะเขาเรียกว่าหมากผู้หมากเมีย
โล ต้นโตมากนะ
ชมพูส้ม
ท่วมหัว
ก็คือว่าก้านของเขาอะค่ะเพื่อนๆ
ทำรั้วบ้านได้อะไรได้บางคนเขาเอาไปติด
มันจะเป็นใบเขียวแล้วก็ก้านของมันเนี่ยจะเป็นแบบขอบสีชมพูแล้วก็ออกดอกแบบนี้สวยงามนะคะเพื่อนๆชมพูส้มแต่ถ้าเป็นหมากผู้หมากเมียสายพันธุ์อื่นก็อย่างเช่นทับทิมสยามทับทิมสยามเขาก็จะออกเป็นแบบก้านแดงๆสวยๆแบบโน้นเพื่อนๆดูนะ
บ้าน
ทับทิมสยามนี่ออกก้านแดงแล้วก็ข้างหลังนี่จะเป็นเพชรชมพูนะคะมีดอกข้างในด้วยนะคะเพื่อนนี่เองนะคะดอกของตัวไอชมพูส้มถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากจะได้นะคะไม้ประดับสกุลหมากผู้หมากเมียเพื่อนๆสนใจก็สั่งกันเข้ามาที่อ้อได้เลยที่ 0876069955 ID Line AUNGSARA09 อังสรา09ค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ